หนึ่งสองสามสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาตีปลาช่อน เขาเรียกอะไรไว้ตรงนี้
นี่เลยวะ ผู้ส้มป้านเนาะตั้งมาผู้ส้มป้านเนาะ
ทางมาผู้สมปานทางไปสนามบินก่อครับ พอดีขอน้าเขาเมื่อกี้ วันนี้เราเลขตายว่านะ
เออ
<laughs> เลขตายว่า วันนี้ก็จะใช้ ขอบยางตะมิลาครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นที่ที่แดงหรือว่าบางทีก็เล่น เล่นสลับ กัน สลับสีกัน
ไม่นี่กลางเล็กนะครับที่มา แต่ว่ามาลุ้นไปโปรมันว่ามีตัวไหม
เดี๋ยว
นี่
ผมจะดีก่อนถ้าไม่ได้ก็ให้เทปคิงล่ะ
เดี๋ยวเล่ เล่ก่อนนะครับเล่ก่อนวันนี้ว่า แต่ไม้สวยนะครับน่าจะมีตัววันนี้ แต่สมิลาตัวเดิมวันนี้
ในเทปคิงจะเล่นกับ เอฟ ซี มั้งไหม
เฮ้ย
เอฟ ซี
แต่ เค เอฟ ซี กันได้จังหวะนี้เหนื่อย
ไปครับ
ไปไปมาลองกันดูครับ
ตอนนี้ก็ซ้ายซ้ายเลยครับตีกาวว่าเลย ไปครับ เดี๋ยวไปดูกัน
ยิ้มนั่น
ว่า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  เราต้องคนจะได้ตัวมา
ไปดูกันครับ
ไปครับ อืมโดนเลย กัดใต้น้ำเลย
I got money on my.
กัดใต้น้ำ เห็นมันเป่าวิ่งมุมทวดเลย
นี่ด้วยนะอ่านี่ครับเต็มแรงนะครับ ไม่ผิดหวัง ด้วยกบยาง
ซ่อนผิด
อาซอลาปิดนะครับพอดีว่า น้ำมัน
นี่ครับ เต็มเลยครับ กบยาง ซ่อนซ่อนผิด
อาซอลาปิดนะครับ
คือไม่ไม่แบบนี้ครับต้องต้องเรียกให้ปลาออกมาก่อนกว่าที่มัน สาหร่ายมันเยอะครับ ต้องใช้ action แรงๆเรียกปลาออกมาก่อน
โอเคโอเคครับต่อ
เดี๋ยวก็ใช้เหยื่ออื่นต่อไปครับถ่ายรูปก่อน ลุงเอากินไหมอ่ะ
กินเลยมาโจนผมโจมไหม
อ่าเอาเลยกันนั่น
มีเตะไหมอ่ะ
ฮะ
ลุงยังดีใจยังมา
ตัวเจ๊ครับไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจัดให้
รอยต้นไม้ครับ
นี่นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปตุ้มดีกว่า
ได้ครับผม สวยนะครับใช้ที่ว่าโอเคเลย
ได้ได้เดี๋ยวลองเล่ตานี้ก่อนนะ
อ๋อได้ครับ ถือว่า ใช้สวยนะครับ
กองเอ็นมาอีกอ่ะ
หยุดโนไม่รู้เห็นไหมอย่างว่าอันเมื่อไม่ตันได้ซูมไง
เออ
เล่นไปเลยแต่ว่า
มาพุ่งก็มันจะเอ็นเอ็นใช่มันวิ่ง
ไม่มันกัดไม่ได้ยินเสียงเลยเลยนี่ไม่มีไม่มีน้ำกับเตืองอะไรเลย
พอมันกัดใต้น้ำ
ปาโย
กันแล้วครับ อืมโดนครับ ใช้ก็ พอได้อยู่ครับ ใช้สวยครับ กัดกบยางสมิลาครับรอบนี้ นี่ครับ เห็นไหม นี่ครับ ใช้ได้ครับสองขีดได้มั้ง ใช้สวยครับ หักหัก กัดกบยางสมิลาสีเทาครับ ไปครับ นี่ครับ น้ำร่องเล็กๆแบบนี้ ลองดูครับ ไม่เสียหายครับ น่าจะมีครับ เป็นขยับนะ นี่ครับ ตัวเล็ก ไม่โดนครับ น่าจะเป็นตัวเล็กมั้งครับ อืม ปลาอะไรอ่ะ กัดแบบกลัวๆครับ วันนี้ก็ได้เพียงสองตัวครับ ตอนเช้าได้ตัวเดียว แล้วก็ตอนบ่ายก็ได้ตัวหนึ่ง พอดีเพื่อนรีบกลับไปทำงานครับ เลยกลับไปส่งเพื่อนก่อน ก็ขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามนะครับ วันนี้ผมก็ขอเวลาเพียงเท่านี้ก่อนครับ พอดีฝนกำลังจะตกแล้วครับ มืดมาแล้ว ไม่รู้เห็นไหมเนี่ย ไปครับ ก็เจอกันใหม่ครับ